เปิดประวัติพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดี ประวิตรเลขาธิการสมาคมฟุตบอลคนใหม่ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศแต่งตั้งพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดี ประวิตรเป็นเลขาธิการสมาคมฟุตบอลคนใหม่มีผลทันทีเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแทนที่ของบิ๊กโจพาทิตย์ ศุภพงษ์ที่ยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่ง MGR Sport ในคลิปนี้จะพาไปเปิดประวัติของพ่อบ้านสมาคมลูกหนังไทยคนใหม่ว่าเป็นใครมาจากไหน พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดี ประวิตรในวัยย่าง หกสิบสี่ ปีเป็นบุตรของพลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์เจตจันทร์ประวิตรกับคุณหญิงสุปริยาประวิตรณอยุธยาเข้ามาทำงานในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เขาเป็นหนึ่งในสภากรรมการก่อนเลื่อนชั้นมารักษาการตำแหน่งอุปนายกสมาคมและล่าสุดได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขาธิการสมาคมคนใหม่ สำหรับพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดี ประวิตรจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเปปเปอร์ไดน์ปริญญาโทสาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาก่อนจะมารับราชการตำรวจเป็นรองผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจดับเพลิงและเป็นถึงอดีตนายตำรวจติดตามพลเอกเปรมติลสุรานนท์โดยเจ้าตัวนั้นเคยทำงานมาแล้วหลากหลายตำแหน่งในแวดวงราชการไล่ตั้งแต่การเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่หรือผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบรรเทาสาธารณภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยเป็นต้นขณะที่ในแวดวงฟุตบอลเจ้าตัวก็เคยดำรงตำแหน่งประธานสโมสรกีฬาราชประชามาแล้ว แน่นอนว่าการเข้ามาของพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีในตำแหน่งเลขาธิการสมาคมฟุตบอลหลักๆก็คงทำงานไม่ต่างไปจากบิ๊กโจพาทิตย์ ศุภพงษ์ซึ่งคงจะเน้นไปที่การติดต่อกับองค์กรของต่างประเทศหรือการออกมาพูดให้ข้อมูลต่างๆแทนตัวของนายกสมาคมซึ่งเจ้าตัวนั้นชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กติดตามข่าวสารแวดวงฟุตบอลทั้งไทยและเทศอยู่เสมอแถมยังชอบเตะฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจการได้เข้ามาทำงานร่วมกับสมาคมลูกหนังไทยก็คงไม่มีปัญหาโดยเฉพาะการสื่อสารภาษาอังกฤษที่ดีอยู่แล้ว โดยมติในที่ประชุมสภากรรมการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีมติเอกฉันท์เห็นชอบแต่งตั้งพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีเป็นเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่อย่างเป็นทางการโดยเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและความเข้าใจในภารกิจรวมถึงเนื้องานของเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลมาโดยตลอด หลังจากนี้แฟนฟุตบอลไทยก็ต้องมาดูกันว่าการทำงานของพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดี ประวิตรในตำแหน่งพ่อบ้านสมาคมกีฬาลูกหนังไทยจะเป็นอย่างไรจะทำได้ดีเหมือนในยุคของพาทิตย์ ศุภพงษ์หรือไม่คงต้องติดตามไปพร้อมๆกัน